สวัสดีครับ วันนี้ผมม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ ก็ได้วัตถุมงคลมาใหม่นะครับ เพราะว่าชุดเก่านั้นก็มีผู้ที่ศรัทธานั้นเช่าบูชาไปหมดแล้วนะครับมาเช่าบูชาไปหมดแล้ว วันนี้เป็นโอกาสดีที่ได้พระมาใหม่นะครับ ก็เป็นพระเดิมๆเลยอยู่ในซีลพลาสติกนี่เลยนะครับนะวันนี้ก็จะแกะให้รับชมพร้อมๆกัน วัตถุมงคลชุดนี้เนี่ยคือเป็นพระปิดตาผงกระดูกผีครับ เป็นพระปิดตาผงกระดูกผีของหลวงพ่อสมหมาย ขนฺติโกนะครับ แห่งวัดคำโพธิ์ อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สังเกตกล่องนะครับโกอินเตอร์นะครับนะฮะหมดแล้วหมดเลยนะครับว่าถ้าเช่าชุดนี้หมดแล้วหมดเลย เพราะว่าวัตถุมงคลชุดนี้นำไปจำหน่ายที่ต่างประเทศนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับรอพอใช่ไหมครับรอพอหลวงพ่อสมหมาย ขนฺติโก ต้องอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะ <laughs> ใช่ไหมครับนี่พระปิดตากระดูกผีนะครับเนี่ยรอพอนะครับหลวงพ่อสมหมาย ขนฺติโกนะครับ ไม่ใช่ทักมาบอกหน่อยนะครับ <laughs> เป็นวัตถุมงคลนี้อันนี้เปิดใหม่ๆเลยนะครับ เปิดใหม่ๆเลยนะครับ หลายท่านอาจจะยังสงสัยว่าเอ๊ะหลวงพ่อท่านเป็นลูกศิษย์สายไหนอะไรยังไงนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆเนาะนะครับเล่าให้ฟังคร่าวๆหลวงพ่อสมหมาย ขนฺติโกนี้ท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดอุบลราชธานีในยุคนี้นะครับ ท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่นะครับท่านเป็นศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อสอนวัดโนนธาตุอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ซึ่งหลวงพ่อสอนนี่ท่านก็ได้เรียนตำราเก่ากรุพระธาตุพนมจากหลวงปู่จันทร์วัดหอกล่อง วัดหอกล่องนี่ก็อยู่ในตัวเมืองของเมืองมหาชนะชัยนะครับ จังหวัดยโสธรนี่แหละนะครับซึ่งท่านหลวงปู่จันทร์นี้เป็นลูกศิษย์ของพระครูวิโรจน์รัตโนบลวัดทุ่งศรีเมือง อดีตเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีองค์แรก ถามว่าทำไมถึงมีตำรากรุพระธาตุพนม ก็เพราะว่าหลวงพ่อพระครูวิโรจน์นั้นท่านเป็นผู้บูรณะพระธาตุพนมในปี 2444 ก็อาจจะได้ตำรับตำราวิชาโบราณใบลานมานะครับ ก็นำมาสืบทอดกันในสายของท่าน และหลวงพ่อสมหมายนั้นท่านก็ยังได้ไปเรียนวิชาดาวทำดาวหนุนดวงจากหลวงพ่อพินะวัดสนมลาวจังหวัดสระบุรีอีกด้วยนะครับ ท่านมีวัตถุมงคลที่เป็นรูปดาวด้วยนะครับ เพราะว่าได้ไปเรียนวิชากับหลวงพ่อพินะวัดสนมลาวด้วยนะครับพี่ๆไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็ไปเรียนวิชาอ่านองค์การพระเจ้า16พระองค์จากอาจารย์ชินรอดประสิทธิ์ที่กรุงเทพมหานคร เรียนวิชาดวงธรรมคำหมากแห้ง จากบรมครูในศิษย์สายหลวงปู่สำเร็จลุนแห่งประเทศลาวด้วยนะครับ แล้วก็เรียนตำรับตำรามหาปราบกับพระอุปัชฌาย์ของท่านคือหลวงปู่สอนแห่งวัดโนนธาตุจังหวัดยโสธรนะครับ วัดโนนธาตุก็มีโบราณสถานเป็นเจดีย์เก่านะครับ เป็นวัดเก่าแก่วัดโบราณ อันนี้เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของท่านนะครับ ที่ผมนำมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวว่างๆจะมาเล่าประวัติของท่านให้ฟังพร้อมๆกันนะครับ เป็นพระที่ท่านเห็นหลวงพ่อแล้วแหม จะต้องรู้สึกถึงความเข้มขลังของหลวงพ่อนะครับ สำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้เป็นพระผงกระดูกผีนะครับผมก็นำมาทำคลิปแล้วเรื่อยๆนะครับเนื่องจากไปเจอผู้ที่สะสมมาแล้วก็ไปขอเช่าแบ่งปันมา พุทธคุณนั้นครอบจักรวาลนะครับ เปิดพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับเนี่ย <laughs> หลายท่านอาจจะบอกว่าทำไมไม่เปิดกล่องสักทีนะ <laughs> เอาละครับเราจะมาเปิดพร้อมกันนะครับเพราะว่าเพิ่งแกะจากซีลเลยนะครับ อ่ะนะครับนี่ครับนี่ครับดูครับ นี่ครับนี่ครับดูครับโอ้โหดูครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ วันนี้ได้มา3องค์เนาะเดี๋ยวจะแกะให้ดูทุกองค์เลยนะครับ นี่ฮะ ดูองค์นี้ก่อนเนาะ โอ้โหหมายเลข42ครับหมายเลข42นะครับ อันนี้หมายเลข42อันนี้เป็นอัฐินะครับก็เป็นโอ้โหชัดเจนมากครับนะครับทำล้อพิมพ์ของวัดโพนะครับทำล้อพิมพ์ของพระปิดตากระดูกผีวัดโพดูครับมีความเข้มขลังนะครับในสายจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยยังไม่มีใครสร้างแบบนี้นะครับถือว่าท่านได้ไปร่ำเรียนวิชากับพ่อแม่ครูบาอาจารย์มานะครับ ใครค้าขายนะครับ เหมาะมากครับที่จะเช่าบูชาครับ ดีนอกดีในนะครับดีครอบจักรวาลนะครับเนี่ยหลวงพ่อท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกไว้แล้วนะครับดูครับมวลสารชัดเจนมากนะครับองค์นี้หมายเลข42ครับ องค์นี้หมายเลข42นะครับนี่ครับ สวยงามมากนะครับนี่ฮะ พระปิดตาผงกระดูกผีนะครับใครชอบสายพรายเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับไม่ควรพลาดนะครับนี่ฮะดูครับ สวยงามมากนะครับ แม่วันนี้ก็เพิ่งไปมีประสบการณ์กับกุมารทองเจ้าแก้วของหลวงพ่อนะครับก็เล่าคลิปไปแล้วนะครับฝากติดตามด้วยนะครับพี่ๆนะครับนี่ฮะเดี๋ยวแกะให้ชมอีกองค์หนึ่งนะครับวันนี้ได้มา3องค์ด้วยกันนะครับ แต่ที่ลงคลิปไว้ก่อนหน้านั้นปิดไปแล้วนะครับล่าสุดก็มี องค์หนึ่งที่มีรอยจานนะครับมีรอยจานของหลวงพ่อด้วยก็มีผู้ใหญ่ใจดีที่ชอบนั้นเช่าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับจะแกะให้ดูนะครับ พระสวยนะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะนะฮะสวยด้วยพุทธศิลป์แล้วก็เข้มขลังด้วยพุทธคุณนะครับพี่ๆเข้มขลังโอ้โหหมายเลข98ครับ เลขสวยนะครับ98ดูครับ98ครับ เนื้อหามวลสารนี้จัดจ้านนะครับจัดจ้านจริงๆนะครับนี่ฮะ แต่ว่าก็ต้องเป็น วิจารณญาณในการรับชมนะครับต้องใช้วิจารณญาณนะครับดูครับ โอ้เนื้อหามวลสารจัดจ้านจริงๆครับดูเร็วๆเลยก็ได้นะครับนี่ครับดูแบบเร็วๆกันไปเลยนะครับ นี่ฮะ ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพินะวัดสนมลาวด้วยนะครับ เดี๋ยวจะว่างๆจะไปเช่าเขาเรียกอะไรนะแอบดาวนะครับ ดาวหนุนดวงนะครับ เป็นดาวหนุนดวงของหลวงพ่อสมหมายเนี่ยก็คือเรียนตำรับตำราวิชาจากหลวงพ่อพินะมาเลยนะครับ ติดสายตรงจริง ๆ นะครับ <laughs> ไม่ธรรมดานะครับ หลวงพ่อนะครับ แล้วก็เป็นท่านเป็นคนพื้นเพจังหวัด ขอนแก่นนะครับอำเภอมัญจาคีรีนะครับ สมัยเป็นเด็กนะประวัติท่านเนี่ยพ่อแม่เคยพาไปให้หลวงปู่ผางนั้น ท่านผูกข้อไม้ข้อมือรับเป็นลูกไว้ด้วยนะครับ แต่สมัยท่านเป็นเด็กนะครับนะ เอานะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งองค์เนาะนี่ครับ โอ้โหองค์นี้ก็สวยนะครับ เนื้อสวยมากครับดูครับ สวยมากครับเนี่ยฮะ นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ช่องทางการติดต่อก็เหมือนเดิมครับ 0647744808 ครับเป็นเบอร์โทรของผมนะครับ ดูครับ องค์นี้หมายเลขอะไรเนาะนะครับ ดูนะครับ ปิ้งนะครับ โอ้โห19ครับ หมายเลข19ครับพี่ๆครับ19ครับ องค์นี้19นะครับ โอ้สวยครับ องค์นี้สวยนะครับ19โอ้โหเลขหนึ่งตัวใหญ่มากครับ เกือบเป็น09นะเนี่ย <laughs> ดูด้านหน้าก็สวยครับโอ้ยนะครับ สวยจริงๆครับ เป็นวัตถุมงคลที่น่าเก็บสะสมนะครับ นี่ฮะ และนี่ก็คือเป็นพระปิดตาผงกระดูกผีของหลวงพ่อสมหมาย ขนฺติโกนะครับ ที่ผมนำมาให้ชมวันนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเบอร์โทรหากจะมีพี่ๆที่สนใจนะครับ ก็ 0647744808 เป็นเบอร์โทรของผมก็ add ไลน์กันเข้ามาได้นะครับเผื่อจะอยากจะเช่าบูชาก็เชิญได้เลยนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่ มีความเป็นมงคลอยู่ในตัวนะครับเนี่ยแล้วก็สำหรับคนที่ชื่นชอบสายพรายก็ไม่ควรที่จะพลาดนะครับทั้งนี้และทั้งนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ